เด็กๆเยอะ
ค่ะ
มุมก็ชอบเด็กๆเยอะ
ไม่ได้ ใส่เอฟเฟกต์เอาเอง
สวัสดีค่ะแมงมุมนะคะทันชีบำรุงกิจค่ะ
ไซมอนคาสเลอร์ครับ
ดีเจดาด้านะคะ
นัตตี้นะคะ
ซีเกมนะครับ
ค่ะรับบทเป็นเนเน่ค่ะ ก็สนิทกับเมธนะคะ ก็เหมือนเป็น best friend กัน ก็จะมีหุ้นอยู่ที่บริษัทนี้ บ้านรวยมาก ซึ่งวันๆเนี่ยเราก็จะเข้ามาทำงานบ้าง แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าหน้าที่ตัวเองคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเวลาที่บริษัทมีปัญหาหรืออะไรเงี้ย เราก็จะเป็นคนที่มี connection เยอะแยะมากมาย ก็จะช่วยเขาแก้ปัญหาในเรื่องนี้
รับบทเป็นรุดครับ นั่งทำงานทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาใครแบบทำงานไม่ได้อย่างใจก็ชอบเป็น
ก็พวกเราสองคนก็เหมือนเป็นแบบฝ่าย support ที่เป็นมนุษย์อีกสองคนที่อยู่ภายในออฟฟิศ
รับบทเป็นแอลค่ะ แอลก็จะเป็นผู้หญิงที่เป็น working woman นะคะ ก็คือชอบทำงานมากๆนะคะ เป็นคนบ้างานแล้วก็ยุ่งอยู่กับงานตลอดเวลา
ก็รับบทเป็นเกื้อครับ เกื้อนะครับก็จะเป็นคนที่ค่อนข้าง friendly อัธยาศัยดีนะครับแล้วก็เข้ากับคนอื่นได้ง่าย
อืม คุณเป็นคนตลกใช่ไหมคะเออ
ใช่ ไม่ตลอด
เอ้ยจะเฮ้ย
ถ้าหน้าเกาะจะตลอดนะ
เอ้ย ได้ว่ะได้ได้ได้
ก็รับบทเป็นหนูนาค่ะ character นี่คือจะเป็นเจ๊ใหญ่ในบริษัทต้องประสงค์เลย ใครที่แบบอยากจะรู้เรื่องราวต่างๆ ในบริษัทจะเดินมาหาหนูนาว่าเกิดอะไรขึ้น ตั้งใจทำงาน แต่ระหว่างทำงานก็อยากรู้เรื่องของเจ้านายไปด้วยอะไรแบบเนี้ยเรื่องของเจ้านายทุกเรื่องหนูนาต้องรู้ค่ะ <laughs> character รู้สึกไกลตัวด้ามาก เรื่องนี้เนี่ยจะเห็นว่าการทำงานในวงการของ Organize เนี่ยเป็นยังไง ก็จะเป็นความสนุกสนานกับความหวานๆน่ารักน่ารักมีแน่นอน
ติดตามชมนะครับใส่รักป้ายสีนะครับรับรองสนุกแน่นอนครับ
ทาง POPS Application นะครับอย่าลืมดูกันเยอะๆนะ